นี่เลย โอ้โห ฮะ
หันหน้ามา <coughs> นี่ก็เฮ็ดหน้าจังซั่น ฮะอีหล่าก็เฮ็ดหน้าจังซั่น นี่เกิบงามแท้ นี่เกิบงามแท้
อืม
ถ่ายวิดีโอวางไปกุดนั่นถ่ายภาพมันตั้ง ภาพมันตั้งมันก็เลยใส่บ่ได้เลย ว่าสิถ่ายลายนอนนะ <coughs>
โอ้เขาบ่ได้เงินเขามา โอนมาซอยนำคุณพอสิน คือสิบ่มีค่ารถกลับเนาะ
ก็เอาโทรทัศน์อีนาไปซ่อม <coughs> เอาโทรทัศน์อีนาไปซ่อม
ฮะ ไป ซ่อมอยู่ไส
พอสิน จัก ตาอี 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 รถมาแล้วเธอกระเป๋าใหม่นะ